ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นข้าวนาปรังค่ะ
โอ้บ้านเราทำนาปรังได้ด้วย
ทำได้ค่ะแดนแดน วันนี้ มาไร่มานาวันหยุดนะคะจะพามาดูหลากหลายนะคะก็มี หลายอย่างค่ะ ทางนี้ทุ่งนาหน้าแล้งนะคะเขาก็ไถเอาไว้ มีปลาเยอะ ตรงนี้สระนะคะมีปลากระโดดปลาก็เยอะเหมือนกันนะคะ อุ้ยเห็นเลยค่ะปลา
เป็นธรรมชาติบ้านนาเราเนาะ
ไม่อดไม่อยากนะคะ ว่าเราต้องเลี้ยงปลาในนา
ตรงนี้เขาก็ถ่ายเอาไว้เนาะ
ถ่ายเอาไว้ค่ะ
ข้างทางมีต้นยูคาด้วย
ต้นยูคา
อ้าวดูฝั่งนี้อู้ทำไมมีสีเขียว
ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นข้าวนาปรังค่ะ
โอ้บ้านเราทำนาปรังได้ด้วย
ทำได้ค่ะ
อืม
เขาก็เอาน้ำจาก สระ
นู่นตัวนู้นเนาะฝาย
นู่นทางนู้นค่ะมีฝายนะคะแล้วก็เปิด ทำนาปรัง
ฝายหรืออ่างเก็บน้ำบ้านพุงโพเนาะ
ค่ะ
อ่านี่นาปรังนะคะไม่ใช่นาปีนะคะ
เขาบอกว่านาปรังนี้บางทีจะได้เยอะกว่านาปีนะคะ เพราะว่ามันสวย
โอ้มีน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำเปิดมาเยอะค่ะ
โอ้ใช้น้ำ แหล่งน้ำนี่มาจากไหนคะคุณแม่
โอ้มาจากไกลมากค่ะ จาก บ้านอะไรนะบ้านอามุย แถวๆนี้ก็เป็นบ้านอาทันไง ตรงนี้
อืมมาค่ะ
ค่ะ
ป้ายสีเขียวๆเดี๋ยวเราจะไปดูว่าปริมาณน้ำ
ค่ะ
มากขนาดไหนนะคะ นาตรงนี้ก็หลายสิบไร่เนาะ
ค่ะ ได้เยอะเหมือนกัน
ดูความเขียวขจีนะคะ ของนาปรังในเขตบ้านดมบ้านภูมิโปนนะคะซึ่งเป็นภาคอีสาน แหล่งน้ำมีไม่มากนะคะแต่ว่าสามารถทำได้
เพราะแต่ก่อนเขาบอกภาคอีสานนี่แรงมาก แต่ตอนนี้ไม่จริงแล้วค่ะเพราะว่าเขามี ฝาย มีขุดลอกนะคะ ห้วยเสนไง ยาวไปถึงนู่น
โอ้แล้ววันนี้เราจะไปชมการขุดลอกด้วยเนาะ
ไปชมการขุดลอกด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะอ่ามีนก นกอะไรนะแม่นกกระยางบ่ อ่านะทุ่งนานะคะ เมื่อกี้นกบินพึบเลยถ่ายไม่ทันนะคะ น้ำ ดินดีอยู่ มีนกบินนะคะทางโน้น นกนี่น่าจะมากินหอยเชอรี่นะคะ
นี่ค่ะ ฝายน้ำบ้านภูมิโพนะคะ รัฐบาลสร้างให้ ราษฎรตำบลดงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เพื่อประโยชน์และดูแลบำรุงรักษาร่วมกัน ค่ะ
กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ลูกศิษย์นะนี่มาชี้ให้ดูนั่นหลัก วัดน้ำตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ปริมาณน้ำนะคะก็เยอะพอสมควรนะคะ พอที่จะทำนาปรังได้นะคะ ทางโน้นมีการตกปลาด้วยโอ้มีคนมา ก็ตกปลาด้วยนะคะเนี่ย
สดชื่นค่ะ ร้อนแต่ว่าเราตื่นเต้นมาก
อือฮึตื่นเต้นเรื่องอะไรคะ
ตื่นเต้น มีหลายอย่างนะคะ
ที่เห็นน้ำ
เห็นน้ำแล้วก็ทางโน้นก็คนตกปลา
<laughs> ตื่นเต้นที่มีคนตกปลา
ตื่นเต้น
อ่าแล้วนี้ก็มีน้ำนะคะ
ทางนี้ก็มีน้ำค่ะ แล้วก็มีคนหว่านแหนะคะ น่าตื่นเต้นมากเหมือนกัน
อืม อ่าทางนี้มีการหว่านแหด้วยนะคะ เพราะน้ำไม่ลึก เกษตรกรมาหว่านปุ๋ยพอดีนะคะนาปรัง
โอ้ พิเศษมาก
อ๋อมีนกบินด้วยฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะนี่
โอ้ก็หว่านปุ๋ยนะ
อ่าได้หว่านปุ๋ยแล้วนะเดี๋ยวก็จะเขียวสวยกว่านี้ อ่ามีการงมหอยนะคะ
นี่ข้าวโพดสีม่วงค่ะ แล้วก็แตงกวาค่ะ ทุ่งนาก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยอะ
น้ำเขาก็ใช้น้ำ
น้ำก็น้ำคลองตรงนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เวลาข้าวโพดแห้งก็จะสูบน้ำเข้า นี่
โดยใช้รถอะไร
โดยใช้รถไถนะคะ ไถเล็ก โตแล้วก็ สูบน้ำเข้าไป ตรงข้าวโพด คนไทยฉลาดมาก นี่ค่ะ ขุดด้วยโดยโครงการก่อสร้างขององค์การบริหารส่วนตำบลดมนะคะ ชื่อโครงการขุดลอกคลอง ส่งน้ำห้วยเสนหมู่ที่หนึ่งตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่ค่ะ การขุดลอกนะคะ ตรงนี้ก็สิ้นสุด ใน